สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกับอ้อยอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้อ้อยก็สิพามารีวิวบักม่วงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บักม่วงหลายคัก อ้อยก็สิเก็บ มื้อนี้ล่ะเก็บแท้ๆ เพราะว่ากักตัวแล้ว มื้ออื่นก็สิสุกพอดีเด้อค่ะ อันนี้เริ่มจากพันธุ์แรกกัน อันนี้คือมักคักมักหลาย เพราะว่าอันนี้เอิ้นว่าบักม่วงกะล่อนเด้อค่ะ บักม่วงกะล่อนนี่มันสิมีลักษณะเด่นของมันก็คือว่า เปลือกมันนี่สิบางแฮง บางแฮง แล้วก็แบบว่า มีกลิ่นหอมบักอย่างคักเลย สมชื่อว่า คือกินได้ทั้งเปลือกอะค่ะ เพราะเปลือกมันนิ่ม หมด เปลือกมันนิ่ม อันนี้กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ หวานหอม กินได้ทั้งเปลือก อันนี้เป็นบักม่วงบ่ายโบกเด้อค่ะ อันนี้บักม่วงบ่ายโบกนี่ก็คือลักษณะเด่นกลิ่นหอมคือกัน แต่ว่าสิเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวาน คือเนื้อข้างในนี่ เปลือกมันสิหนาหน่อยนึง แล้วก็เขาก็บ่นิยมกินเปลือกกันนะคะ มันสิเป็นแบบ อันนี้น้ำจะหลาย หอม แต่ว่าอ้อยอะมักบักม่วงกะล่อนหลายกว่า อันนี้ผู้ลางคนก็เอิ้นบักม่วงบ่ายโบก ผู้ลางคนก็เอิ้นบักม่วงกล้วยเด้อค่ะ อันนี้ถึงอันที่สามเนาะ อันนี้เป็นบักม่วงแก้ว คือสิฮู้จักกันอยู่ดอกเนาะ อันนี้หลายหน่วยดกคักแต่ละปีนี่ โอ้ย ดกคัก เนี่ย อันนี้มันหวานซื่อๆ แต่ว่ามันบ่มีความหอมแหม มันก็เลยแบบรู้สึกเฉยๆ คือกินจนเบื่อแล้ววันต่อไป มาถึงอันที่สี่แล้วจ้ะ อันที่สี่นี่เป็นบักม่วงไอ้น้ำดอกไม้ อันนี้บ่ทันได้สุกคักเด้อค่ะ มันก็สิส้มแฮงกว่าอันนี้ ต้องรอให้มันสุกเบิด สุกอีหลี มันค่อยสิหวานคัก แต่ว่าอันนี้สิแบบอมเปรี้ยว อมเปรี้ยวหลายๆ ส้มหวานตา เก็บไว้ก่อนนั่น อันนี้เป็น อันอิหยังก็ฟ้าลั่น เฉาะนิดเดียวแตกปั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 กเลย กรอบ อันนี้เริ่มสิมันแล้ว อันนี้เขียวเสวย เขียวเสวยแม่ปลูกไว้อยู่บ้าน แม่เอาฝากพ่อมาให้ว่า อันนี้เขียวเสวยก็กรอบค่ะคือกัน กรอบ อุ๊ย อันนี้เริ่มแซ่บ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันบ่ทันได้แก่อีหลีมันจะบ่มันเด้อค่ะ เขียวเสวยมันสิส้มไปเลยเด้ แต่ว่าถ้าเก็บได้พอดีแบบแก่ๆ พอดีมันสิหวาน กำลังแซ่บอันนี้ หวานๆ เปรี้ยวๆ อ้อยมัก เดี๋ยวสิจัดการบักม่วงก่อน บักม่วงสุก สิกินแทนข้าวแลงนำเนี่ย แล้วก็สิพาไปเก็บบักม่วงนะจ๊ะมื้อนี้เนาะ ไปต่อยบักม่วงไว้ถ้าบ่มก่อน เพราะว่ามื้ออื่นก็กักโตแล้ว แล้วก็สิได้บ่มสุกพอดี ค่ะ จั่งใดสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ